ต่อไป Kamen Rider Wizard Infinity Dragon เป็นการผสมผสานระหว่างร่าง All Dragon และ Infinity Style นะครับ ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider Wizard The Movie ศึกพิชิต โลกเวทมนต์ ต่อไป Kamen Rider Wizard Infinity Dragon Gold ร่างนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน Kamen Rider X Kamen Rider Gaimu and Wizard Movie ระเบิดศึกสงครามซามูไร ก็ย้อมแมวจากร่างเมื่อกี้มานั่นแหละครับ
เฮ้ย ดีละ showtime เลยฮารุโตะ
คนโน้นต่างหาก
อ้าวเหรอเออเออ
ต่อไป Kamen Rider Zangetsu Kachidoki Arm ปรากฏตัวครั้งแรกในไกมุไกเดน Kamen Rider Gridon vs Kamen Rider Bravo นะครับ ร่างนี้ก็ขวัญใจมหาชนเลยนะ ต่อไป Drive Type Special ปรากฏตัวใน The Movie Kamen Rider Drive Surprise Future นะครับ ผมไม่เคยดู Masked Rider Drive นะ ก็อาจจะมีผิดพลาดกันเล็กน้อยนะครับ ต่อไป Drive Type Tridoron อคาคิมาเซลอันนี้ผมอาจจะอ่านผิดนะ ผม <laughs> ไม่รู้แม่งอ่านว่าอะไรวะ
Drive type Tridoron Tire All Kakamazerl.
เออ นั่นแหละ แต่ว่าร่างนี้ก็เป็นร่างพิเศษของ Masked Rider Drive นะครับ แม่งก็เหมือนร่างสุดยอดแค่เปลี่ยนล้อนะ ร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 47 นะครับ ต่อไป Kamen Rider Mask Chaser ก็เป็นร่างพิเศษในวิซิดิมาไดซากา Kamen Rider Mask
仮面ライダーマッハチェイサー。